พอเป็นไปได้ไหม
กลางนะคะ แล้วก็ใส่ mid cheek แล้วก็ใต้ตานะคะ
วิ่งเล่นในหัวใจ เธอเป็น
แล้วก็คางค่ะ
เมื่อว่าข้างในนั้นเธอยังไม่มีใคร ขอฉันจองข้างในเอาไว้ Alright Girl you driving me crazy You got me committed เธอทำให้ใจของฉันละลายละลาย
สิ่งแรกที่เห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าหนังตาข้างขวาเปิดขึ้นก็คือยกสูงกว่าข้างซ้าย
ยังไม่ได้ทำเนาะ
หนังตายกขึ้น อันที่สองแก้ม mid face ดีขึ้น อันนี้แก้มจะหวัง แล้วก็ใต้ตา tear trough จะลึก ใต้ตาลึกดูโทรมข้างนี้จะดูเต็มขึ้นนะคะเนาะแล้วสิ่งที่เห็นอีกก็คือร่องแก้มเต็มขึ้นเมื่อเทียบกับข้างนี้ คือหน้าข้างนี้ดูยกมากกว่า ข้างนี้จะดูหน้าบานแล้วก็หน้าตกกว่า คางน้องเขาก็ดูยาวขึ้นกดดึงให้น้องอ่าคางดูยาวสวยขึ้น
พอเป็น